ดีออโต้กรุ๊ป
สวัสดีครับ พี่หนุ่มนะครับ ดีออโต้กรุ๊ปนะครับ วันนี้นะครับเรามาส่งมอบกันเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้พิเศษเลยวันนี้พี่เขามารับรถก่อนวันเกิดด้วยนะครับ วันนี้เราจะส่งมอบเป็น Nissan NAVARA นะครับ เอ็น พี สามร้อย นะครับ สองพันยี่สิบ คันสวยๆ ที่เราเคยรีวิวไปวันนี้เราส่งมอบกันละ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีแม่ สวัสดีพี่เนม สวัสดีพี่ผู้หญิงนะครับ นี่นะฮะเจ้าของรถวันนี้นะครับนะฮะวันนี้มารับรถสายๆนิดนึงเลิกดีวันนี้ประมาณเที่ยงเก้านาทีนะ <laughs> เลิกดีวันนี้นะครับ วันนี้มารับรถที่ดีออโต้กรุ๊ปเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ก็ฤกษ์ดี
เลิกดี
อากาศสดใส
อากาศสดใส
<chuckles> ครับ ตั้งแต่ดูรีวิวอะนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้โทรคุยกับหนุ่ม
ครับ
เนาะ ก็ติดต่อคุยกันมาตลอดก็
อ่าฮะ
หนุ่มก็ให้บริการดี ถามอะไรพ
ขอบคุณมากี่เลยครับพี่
นึกอะไรออกพี่ก็ถามอยู่เรื่อย ๆ เนาะ
<laughs> ถามกันได้ตลอดพี่
ก็ <chuckles>
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจ้างนิดนึงพี่เนมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งลูกค้าของเรานะครับ ที่ดูผ่านตัวช่องทางสื่อเนาะ
ครับ
นะครับเพจของเราเองเนาะแล้วก็วันนี้พิเศษมากๆเลยพี่เนมอ่ะซื้อรถให้คุณแม่ พี่เนมบอกว่าอยากพาคุณแม่เนี่ยไปเที่ยวอ่าคุณแม่บ่นเหงาพี่เนมก็จะซื้อรถให้คุณแม่พาแม่ไปเที่ยวเนาะ
ครับ
นะครับผมตัวรถเนี่ยที่พี่เนมมารับวันนี้เป็นไงบ้าง ชอบไหมครับพี่สวยไหม
ครับ ก็ถูกใจ
ถูกใจ
ตรงโจทย์
ตรงโจทย์เนาะ
ตรงโจทย์
ตอบโจทย์กับที่พี่เขาได้ใช้งานนะครับ
ครับผม ครับ
ได้ทั้งโดยสารได้แล้วก็บรรทุกได้แล้วก็คันนี้บอกเลยนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบ
ครับ
แล้วก็เลขไมล์เนี่ย แปดพัน โลนะครับไมล์น้อยมากนะครับวิ่งไปน้อยมาก ก็คุ้มค่านะครับแล้วก็คุ้มราคาวันนี้เราขายราคาให้พี่เนมแบบถูกๆเลย ลูกค้าท่านใดที่แบบว่าอยากได้รถที่ไมล์น้อยสภาพสมบูรณ์เนี่ยนะฮะเดี๋ยวมานะฮะมานะดูในเพจก็ได้หรือว่าเข้ามาติดต่อที่นี่ก็ได้นะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่เนมนะครับขอบคุณคุณแม่แล้วก็ขอบคุณพี่ผู้หญิงมากที่
ครับ ครับ คุณหนุ่มด้วย
ไว้ใจนะครับเนาะไว้ใจมาใช้บริการที่ดีออโต้กรุ๊ปของเรานะครับตอนนี้นอกจากพี่เนมจะรับรถไปแล้วเนี่ยเราก็มีบริการหลังการขายให้ด้วยนะครับก็อยากให้พี่เนมเนี่ยกลับมาใช้บริการที่นี่อีกต่อไปนะครับเพราะว่าเราก็มีศูนย์บริการของนิสสันเนี่ยคอยเช็คระยะให้พี่เนมเรื่อยๆเนาะนะครับวันนี้คุณแม่ดีใจไหมครับ
ครับ
ดีใจค่ะ
ดีใจเนาะ <laughs> วันนี้ลูกชายซื้อรถให้เป็นผมผมก็ดีใจ <laughs> โอเคพี่ผู้หญิงเป็นไงบ้างครับเห็นรถแล้วโอเคไหมโอเคอยู่เนาะโอเค
อันนี้เห็นครั้งแรก
วันนี้วันเกิดล่วงหน้าพี่เนมผมก็เลยขออนุญาตสั่งดอกไม้ให้พี่เนมหนึ่งช่อนะครับโอเค
ครับ ครับ ครับ
ฮะขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณหนุ่มมากนะครับ
โอเคครับขอบคุณแม่นะครับขอบคุณพี่เนมขอบคุณพี่ผู้หญิงอีกทีนึงนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวไงพี่หนุ่มนะครับขออนุญาตส่งมอบรถให้พี่เนมก่อนแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับการส่งมอบเร็วๆนี้ครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับ
ดีออโต้กรุ๊ป